อยแล้วกัน
เอาเลยค่ะคุณพี่ขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เจ้าบ่เป็นอย่างเจ้า
ขอบคุณค่ะ
เจ้า หนูฝากทำบุญด้วย100 บาท ได้ค่ะ สาธุอนุโมทนาบุญ ไม่เป็นไรค่ะทำบุญร่วมกัน มาเลือกชุดทางคอนเทนต์ ได้ชุดยังคะที่รัก
ไม่ได้เนอะเอาเป็นจ้องเนาะ
เออ ปิ่นจ้องอะสวย
อยู่แล้ว
จะบอกว่าทำกับข้าวอร่อยมากค่ะ
อร่อย ไม่ขอบใจ เคยทำมันที่โรงแรม5 ดาวมาก่อนโรงแรมอมตะ
ไปง่ายอ่ะ
ยังไงนะ
ไปเอาแม่อยากนั่งรถ
อ๋อ อยากนั่งเหรอ เดี๋ยวเราจะมานั่งรถสกายแล็บกันนะฮะ
โอเค คนละ20,000 กีบตาลองว่า
ตรงจ้ะไปเดี๋ยวเรานั่งรถกัน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปตลาดเช้ากันนะคะ คุณแม่อยากนั่งรถสกายแล็บค่ะ สมใจไหมคะคุณแม่
สมใจค่ะ <chuckles> ดีมากค่ะ
อ๋อเนี่ยเขาขายข้าวเหนียวเนี่ยตรงนี้แหละเขาตักบาตร
เออ
เออเหรอ
แต่ต้องตื่นแต่เช้า
หยุด เหรออ๋อเขาไปละหมดละ
ไปกันหมดแล้วตลาดวายหมดแล้ว
เออ
ประมาณกี่โมงเขาตักบาตร
เนี่ยจ้ะ ตักบาตร
คุณคะตักบาตรนี่ประมาณกี่โมง คุณแม่เป็นนางเอกอยู่คนเดียวเนี่ย <chuckles> คุณแม่เป็นนางเอกอยู่คนเดียว <chuckles>
ดูน่ากินเนาะ
อ๋อปลาท่องโก ดูได้แต่ไม่กิน
มีมะแขวนด้วย
หรอ
ขายมะแขวน
เออ ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยเนาะ
ปะ
ไม่กินแจ็คจะกินเหรอ
ไม่เอา
จะได้ซื้อ
ระวังค่ะ ไปสิคะ
อ่ะจะดูไอ้นี่ อ๋อ
อะไร
ขายผัก
มันจะเปรี้ยวๆนะเนี่ย
เหรอ
ผักอันเนี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่คือผักอะไร
ไม่รู้มันจะเปรี้ยวๆหรอ
เอามาเว้ากันหน่อยดิกี่เซน
จะซื้อละ เอา
กี่
สตรอเบอรี่
เท่าไหร่
เอาแพ็คเดียวพอ แพ็คเดียว
ไม่ว่าจะเอาเป็นกิโลเป็นครึ่งโล
หรอ
ซื้อเยอะ
ฮะ
หนูตังค์ไม่พอ
แพ็คตัวนิดเดียว เอาครึ่งโลดีกว่า
อร่อยไหมอ่ะ
เอาหยิบลูกใหญ่ๆให้
ดำไหม
ลำแตะเออ
แซ่บ ชิมได้ไหมอ่ะอันนี้ลูกเล็กๆเนี่ย
เออชิมดูก่อน
แซ่บเหมือนแม่ค้าไหมจ๊ะสตรอเบอรี่
อืมอร่อย
เออครึ่งกิโล ไม่ชิมแม่ต้องล้างนี่ซื้อถือ
เออเลือกใหญ่เลยจ้ะซื้อสตรอเบอรี่นางเลือกอะจ้ะ
กิโลเท่าไหร่แล้ว
เท่าไหร่ โอ้ยตังค์จะพอหรือเปล่าเนี่ย
แม่มีตังไทยได้ไหม เห็นไหมเงินไทยก็ได้
ขอโทษนะ
นี่เท่าไหร่จ๊ะ
300,000
34,000
300,000
น้ำแจก
300,000
เป็นเงินไทยเท่าไหร่
เป็นไทยเท่าไหร่จ๊ะ
มันน่ะ
500
ฮะ500เหรอ
500 บาท
500 บาทเหรอ
อืม
นี่ใช่ไหม
นั่นแหละ
อืม
ปลาถือ
กินไม่เป็น มันแสบปากเฮ้ยข้าวหลามเอาไหม
ข้าวหลามย่างเดียวยังไม่จะไปหาข้าวเหนียวดำ
เอาข้าวทำ
นี่ อ๋อขายน้องให้ นั่นหน่อย
คนสวยค่ะนุ่งเส้นสวยเชียวค่ะ <laughs> ถ่ายเป็นคลิปค่ะ
อ๋อตาคนสวยเดี๋ยวแม่ถอดหน้ากากก่อน อ๋อค่ะอ๋อ โอเค
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณมากอะไร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไม่ภาษาลาวไง
ขอบใจ
ขอบใจ
อ๋อขอบใจ
เออนุ่งซิ่น
ขอบใจ
ซื้ออันนี้ห่อ
สวย <chuckles>
เขาเอาอะไรเราเดี๋ยวจ่ายให้เขาคุณเอาอะไรคะ
เอาข้าวต้ม
อ๋อข้าวต้มเหรอ
เออ
น้ำตาลเอาบ่แม่
เป็นป่าน
บอ เอา โอ้โหกิน
เออ นางเป็นไอ้นี่นะจ๊ะนางจ่ายให้เขาด้วยจ้า
หายอยากเลยนั่น
ให้ห่อเท่าไหร่
20,000 กีบสาวค่ะ
20,000
20,000
สาวค่ะ20,000
ฮะ
แล้วไอ้หนูคนนี้ด้วยคน
กีบ
22,000
นี้ด้วย
40,000 กีบ
40,000
ตะกี้แม่ให้ไปมันกี่หมื่น
มันไม่พอ
พอแบงค์
30,000ต้องเพิ่มอีก
ร้อยแล้วกัน
เอาเลยค่ะคุณพี่
ก็ต้มเจ้า
อ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เจ้าบ่เป็นหยังเจ้า <chuckles>
ขอบคุณค่ะ
เจ้า <chuckles> ยินดีเจ้า
จ้า เจริญ
40,000นี่มันก็20,000 20,000
ขอบคุณนะ
40,000
ค่ะ
อ่ะ
20,000
อ่ะ
อ๋อ
เป็นไรค่ะอะไรนะขอบคุณเอ้ยมานี่ก่อน
40,000
ขอบใจ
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 อ๋อขอบใจ
เอ้ยคนสวย
ขอบใจ
งามมากค่ะ <chuckles>
เขางาม
เออ
ใจหลายๆอ๋อ
อ๋อขอบใจหลาย
ใจหลายๆขอบใจเด้อ
เออ มาดามจ้าถ่ายรูปเสร็จมีซื้อให้เขา
ๆอะไรอีก
คนหิ้วไปพุ่นแล้วขนม
ด้วย ขอบ เปิ่นติ้วไปล่ะ
แล้วนี่อะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นข้าวตัวนี้ข้าวหาง
อ๋อ
อร่อยนะแม่
อร่อยไหม
พอแล้วแม่พอแล้ว
เอาไป
เอาข้าวดำพอแ
อันนี้ไม่เอา
ก็น่าชิมมาชิม
ค่นี้นะคะ
ไป
ได้ไหมคะ
กินได้
อ่ะชิม
เอาชิมให้ชิมอ่ะ
นี่จะชิม
ได้
เอาลูกจะชิมเหรอเอาเดี๋ยว
ชิมค่ะชิมแม่เอาหนูไม่กิน
ชิมนิดนึงแม่ขนุนนิดนึง
แบ่งให้มี่ด้วยมี่มันจะชิม
อ๋ออ๋อให้มีให้ลูก
ไม่เคยกิน
เป็นไง
อืม อืม
เป็นไงเธอ
อืมอร่อยมัน
เหรอ
เนาะ
มัน
แล้วนี่ขายยังไงคะ
นุ่ม
เนาะ
เลิศใช่ไหม
60,000 กีบ
ๆอืม
texture เลิศ
มันก็อร่อยนุ่ม
เดี๋ยวแม่แกะ
ไปทำเอาก็อร่อยนะพี่เขาจะเอาไป
ไปนึ่งเอาใช่ไหมไปแช่น้ำไหม
ไปนึ่ง ไปใส่น้ำ20
นึ่งเหมือนข้าวเหนียวเปล่าคะ
ใส่น้ำ20 นาที
อา
อันเท่าไหร่คะ
60,000 กีบ
60,000
มันเท่าไหร่อะโอ้ นับที่หลายหมื่นบาทเนี่ย
งงไป
ไม่
เงิน
หมดแล้ว
เข้าใจอ่ะ
ถุงเดียวพอ
ลาว
อ๋อ
แม่
ฮะ
ไม่นางจะเก็บไว้กิน
อ๋อเหรอ
แม่
เออ
ไม่พอ
มีเงินไทยอยู่
ถ้ามีคนเยอะจะซื้อสองถุง
อ่ะ ไม่เงินไทยเป็นเท่าไหร่อันเท่าไหร่
เงินไทยให้เป็น200
3万啊，一两。
ถุงละ 100
200
ถุงละ100เหรอเอา
ถุงละ 100
ถุงละ100
ยังบอกใส่ถุงใหญ่เพิ่นเด็ดจอนถุง เลยใจ เอาถุงใหญ่ใส่
ถุงใหญ่ใส่เออซื้อสนั่นช็อปสนั่น
ใจเด้อ
เอาถุงถุงเล็กคืนเขา
ไม่เขาที่ถูกเขาให้เราชิมก่อนไงล่ะคนเราไม่ชิมก็ไม่รู้
จะเอาให้ชิมก่อนแม่
ที่บอกว่าเป็นดอกอะไรไม่รู้เป็นเหมือนเห็ดเลย
เหมือนเห็ดเลยดอก
เออนี่ดอกไม้ อาหารแบบว่าหน้าตาแปลกๆเยอะเลยค่ะผัก ขายผักเต็มเลย
สาวไป
สวย ค่ะ นั่งขายผักกันตรงนี้เลยค่ะ เหมือนกาดสมัยก่อนเลย
อยากจะทำบุญจังเลยอ่ะ ฮะ เหรอตรงเนี้ยวัดเนี่ยทำสัก100ข้าพเจ้าก็ขอเงินนี้ทำบุญที่วัดนี้ ข้าพเจ้าเดินทางก็ขอแคล้วคลาด ขอให้คิดหวังสิ่งไหนสมความมุ่งมั่นปรารถนา โรคภัยไข้เจ็บที่ข้าพเจ้าเป็นอยู่ก็ขอให้หายวันหายคืน คิดหวังสิ่งไหนสมความมุ่งมั่นปรารถนาสาธุ สุขกายสุขใจสาธุตลอดทั้งปีใหม่ สาธุ ค่ะท่านคะ
ท่านเจ้าคะทำฝากทำบุญด้วยเจ้าค่ะ 100 บาท
ฝากทำบุญ 100 ทำบุญกับวัด ท่านคะ ไม่เป็นไรรับไว้แค่นั้นเองเพราะที่นั่นก็ไม่มี อะไร
สาธุวางไว้วางไว้ต้องใส่ผ้าเออนั่นแหละสาธุเจ้าค่ะน้อง
สาธุสาธุ
วันนี้ไปทำบุญอะไรกันเหรอคะ
กฐินผ้าป่าสามัคคี
อ๋อเหรอ อุ๊ย ชุดสวยจังเลยค่ะ อันนี้แบบส่งท้ายปีใหม่ปะคะ
ส่งท้ายปีเก่า
หรือว่า ปีเก่า อ๋อ นี่ค่ะ
อันนี้เป็นศาสนาบ่แม่นอันส่งท้ายปี
จะบอกว่า
โดย
มาหลวงพระบางครั้งที่2แล้วชอบมากค่ะ คนแต่งตัวกันสวยมาก
ผ้าป่าสามัคคีหลวงพระบาง
อุ้ยนี่ดูสิ
ทุกปีต้อง
จัดทุกปีใช่ไหมคะ
ทุกปี
แล้วเขาแต่งตัวสวยมากอะเราชอบชอบ
이게 난주
แม่ไปวัดเสียงทองแล้ว
เนี่ยเห็นไหมได้เป็นดาราช่องหนูแล้วนะพี่ๆ <laughs> ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ
โดย
ขอบใจเช่นกัน
สวัสดีปีใหม่
ค่ะ
เที่ยวม่วน
หนูฝากทำบุญด้วย100 บาท ได้ค่ะ สาธุอนุโมทนาบุญ ไม่เป็นไรค่ะทำบุญร่วมกัน ใช่ สาธุนะคะ ฝากทำบุญด้วยค่ะ สาธุสาธุค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดินทางปลอดภัย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบใจ <laughs> สาธุค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แต่งชุดสวยมากเลยค่ะ งามหลายค่ะ <laughs> งามหลายค่ะ ชุดงามมาก สวยมาก นี่ดูน้องๆก็แต่งตัวค่ะ วัยรุ่นเขาก็ไปทำบุญกันฉ่ำ
มีนางเอกอยู่คนเดียวใช่ไหมแจ๊ค
ใช่มีแม่อยู่คนเดียว เลิศเลิศค่ะไปเลยค่ะ เออ นี่ค่ะ น้องสาวมาเลือกนะคะ มาเลือกชุดทำคอนเทนต์ ได้ชุดยังคะที่รัก
ไม่ได้เนอะเอาเป็นจ้องเนาะ
เออ ปิ่นจ้องอะสวย
เป็นจ้อง
นี่ดูเธอ เธอเลือก costume จ้ะ เธอได้สิ้นแล้วจ้า ดูนะจ๊ะ
ต้องบึ้มเบิ้ม
บึ้มเบิ้มน้องเขาดูแลให้นะคะ อันนี้เช่าเท่าไหร่คะคุณน้องขา
250,000ครับ
250,000อุ้ยดูแพงนะ มูลค่า 250,000ชุดอลังการมาก
300 กว่าบาท
นี่ครับ
อันนี้อยู่ที่ตรงไหนคะคุณน้อง
ตรงที่ข้างๆพิพิธภัณฑ์นะครับ
อ๋อ ข้างๆพิพิธภัณฑ์เลย เพราะฉะนั้นใครอยากมาหลวงพระบางเนี่ยมาดีลกับน้องเขาได้เลยนะคะ คุณน้องชื่ออะไรคะ
ซิโก้ครับ
ซือโก
โก้โก้
อ๋อ ชื่อโก้ อ๋อ ซือโก ชื่อน้องโก้นะคะ มาดีลกับน้องโก้ได้เลย 250,000จะได้ชุดสวยมาก นี่ ชุดน้องเขาเยอะมากนะคะ มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้มีแล้วไม่ต้องไปซื้อค่ะ เช่าเอาเลิศๆ
เช่าเอา
เก๋ๆรอบแรกพี่ไปต้องไปซื้อ
เออ
เพราะพี่อยากใส่ เพราะไม่มีที่เช่า เดี๋ยวนี้มีแล้วนะคะ ใกล้พิพิธภัณฑ์มาได้เลยค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะคุณน้อง มาเดินแกล้งๆช็อปกระจายดูของสิ
เออ ดูของ
นี่ดู นี่
ไม่มี่เอากระเป๋าว่างมาละ
นี่ เอ
คราวนี้ไม่ซื้อแล้วซื้อแค่นี้
อดู ของอะจนน้องได้บอกว่าสงสัยต้องซื้อน้ำหนักเพิ่มนี่ มาดูนี่ ดูนี่ ดูมหัศจรรย์คนแก่นี่ช้อปปิ้งสู้ตายนี่
เออซื้อ
ไม่นั่งแล้วนะจ๊ะ
ไม่นั่งอ่ะยอมเข็น
นางไม่นั่งจ้ะ
ยอมเข็น
นางเข็นของเลยจ้า นี่ ให้รู้ซะบ้าง อย่ามาท้าทายระบบนะช็อปได้ทุกวันนะจ๊ะบอกก่อน
เออ เออไผเป็นไผ
ของจนล้น นี่ ดู ช็อปจนเหนื่อยเลยค่ะ มานั่งเบรกหาอะไรกินแป๊บหนึ่งนะคะ เหนื่อยหรือยังคะ
นี่ไปเก็บบ้านดีกว่า
เนาะของเยอะมาก
เออ มาแม่นั่งให้
ไม่ต้อง
จะเอาไปด้วยเหรอ
ดูฝีมือของคุณแม่นะคะ นี่จ้า
ชอบชอบ
ช็อปสนั่นดูสิ เป็นดาว เป็นเวลานั่งชิลกันนะคะ พักเหนื่อยก่อนจ้ะ เธอเดี๋ยวไปหาอะไรกินต่อเนี่ย กลับโรงแรมก่อนป่ะมี่
ใช่
เพราะของเยอะเลยค่ะ วันนี้นั่งพักเหนื่อยก่อนนะคะ
ไปเก็บกับป้ามี่แพ็ค
คะ
ตรงนี้เองเอาไปเก็บโรงแรม
ใช่ค่ะ แล้วดูนะคะนี่ค่ะ
เอามานี่
บรรยากาศที่เรานั่งดูอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่จ้า นะ เก๋ๆ เลิศ สวย นั่งพักเหนื่อยก่อนค่ะ
ตายที่คุณแม่สงสารจังอุตส่าห์หอบทุเรียนมาแล้วมาปลูกก็ตาย
ไปเลยพักไปก่อนเลยฉันทำเลย
อยู่หลายปีไหมคะลูก
เดี๋ยวเราจะไปนี่กันนะคะ ไปร้าน Bamboo Tree ค่ะ ใช้บริการรถสกายแล็บเหมือนเดิม ค่าบริการเท่าไหร่คะ
100,000
แสนเท่าไหร่
หรูหราหมาเห่า
แสนหนึ่ง
รีมูซีนเลิศ
แม่
แจก
จะตกใจ 100,000 บาท
เออ รวยจัดเลยค่าลูมูซีนนะจ๊ะ
เออ
100,000 บาทจากเก๋ๆ
เออจ้ะ
นี่ค่ะ
ละ50 บาท
นี่คุณแม่อยากนั่งมาก
ค่ะ
เก๋ๆจ้า
เดือนเฮียนะเฮียครับเอาชิม
เออดู วันนี้เราร้านเมนู recommend นะคะ TripAdvisor แนะนำค่ะ
จะได้ใส่ใช่
ที่หลวงพระบางคือร้าน Bamboo Tree เอาเลยค่ะ เมนูแนะนำคืออะไรคะ
ผัดไทย ฉันมาบินมาหลวงพระบางเพื่อมากินผัดไทยสูตรหลวงพระบาง
ช็อกไปเลยเขาบอกเมนูแนะนำ
ไม่รู้ใส่ปลาร้าหรือเปล่า อ่ะนี่ค่ะ
นี่จ้ะ
ไม่ฮัลโหลไอ้นี่ไม่มะนาวไหม
เมนูแนะนำเป็น
Signature
signature บอกอะไรอร่อยสุดผัดไทย
Empfehlung
ผัดไทย
Eine Empfehlung
แม่สั่งผัดไทยนะดู
อ่ะชิมก่อนเลยอ่ะ
อันนี้ค่ะอ่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชิมค่ะ
อย่าเพิ่งใส่มะนาวสิหนูไม่กินเปรี้ยว
อ๋อ
เอาแต่กลิ่นหอมอยู่นะ
อะไรไม่รู้
หอมอยู่นะเออ
กลิ่นหอมอยู่
อาชิมแต่เส้นดูดีเลยนะ
เออก็เส้นเหมือนบ้านเราอ่ะ
เส้นเหมือนบ้านเลย
แปลว่าเขาผัดดีหอมอยู่นะผัด
เหนียวนุ่ม
อ่ะกินหอม
หอมอยู่
อืมอร่อยรสชาติเหมือนบ้านเราเลย
บ้านเราเลยใช่ไหม
อ๋อเหรอ
อืม
เออนี่ไง
เหมือนบ้านเราเลย
เออหอมแต่กลิ่นหอมนะกลิ่นดีมากกลิ่นเหมือนผัดไทยบ้านเราเลยแหละ
เส้นก็เหนียวนุ่ม
อืมเส้นดี
เหมือนบ้านเราเลย
เหนียว
เส้นดี
อ่ะคุณแม่ test ค่ะ เมนู recommend ค่ะ
อร่อยอร่อย
อ๋อถ่ายถ่ายยางถ่ายยาง
มากินผัดไทยที่หลวงพระบางอ่ะลองชิมดูค่ะ
ไม่กรุงเทพไม่มีจะกินผัดไทย
เออ
อืมอืม
อ่ะกินค่ะ
ผงชูรสครับ นี่ก็จะ
ผงชูรส อ่ะกินสิคะ
เหรอ
ครับเอ็กซ์ตร้าภาษาโอโนผงชูรส
แม่ก็กินสิคะแม่ลองกินดูจะได้รู้มันเหมือนไหมเออ
สั่งแล้วนะคะว่าห้ามใส่ผงชูรส
ไม่ได้
อ๋อ ขอกระดาษมา
อร่อย
โอเคอยู่
แต่ลาบเต้าหู้ไม่ใส่พริก เป็นเจนะคะร้านนี้มีอาหารเจอยู่ แต่ทุกคนลงความเห็นว่าผัดไทยนางทำอร่อย เลิศ นี่กินใหญ่เลยดู เนี่ยคุณแม่นั่งกินใหญ่เลย ก้อยปลาค่ะ อันนี้คือก้อยปลาแต่กลิ่นหอมอยู่นะ กลิ่นเครื่องเทศฉ่ำอยู่อ่ะลองชิมดูสิฮะ กินข้าวอยากกินข้าวก็ตุ้ยค่ะ
ว่าสั่งมาสองจานเหรอเนี่ย อืมอร่อย
ปลาเลิศอยู่ใช่ไหม
อร่อยอยู่
ไม่คาวเนาะ
ไม่หาว
เออแปลว่าร้านนี้ดีจริง มาลองกินกันดูนะฮะ
แต่ไม่เผ็ดเลยอันเนี้ย
แต่ร้านเขาไม่ค่อยมีเผ็ดนะเขาก็บอกแล้วเขาไม่ใส่พริกร้านนี้ อารมณ์ขายนักท่องเที่ยวโดยตรง นี่ค่ะ ดูนะคะ
ยามิคุทามะ
เปิดแป๊บเดียวคนเต็มร้านเลย จะบอกก่อนว่า
มีแต่ฝรั่ง
แน่นไปหมดแต่คือ นักท่องเที่ยวต่างชาติเพียวๆเลยนะ คือรสชาติบอกเลยค่ะ ไม่เน้นพริกนะคะทุกคนค่ะ
แม่ครัวคนเดียวด้วย เอาอยู่
แม่ครัวทำแบบรันเก่งมากว่าทำปุ๊บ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 ออกมาเร็วนะ
เขาบอกเขาเคยอยู่โรงแรมมา
ทำเร็วอยู่นะ เออทำเร็วอยู่นะ กับข้าวไม่ปลอมมันกับข้าวอร่อย
โรงแรม5 ดาวด้วยนะ
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะคะดูสิค่ะหมดทุกอย่างนะ
หมดทุกอย่างอร่อยมากอร่อย
อ่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่อร่อยจ้
อร่อยไหม
แซ่บหลาย
า
เก็บจะเก็บให้นะ
แซ่บหลาย
เก็บได้เลยค่ะแซ่บหลาย ผัดไทยอร่อยนะ
ผัดไทยเมนูขายดีของร้าน
นั่นน่ะเห็นไหมเออผัดอร่อย
เออผัดไทยแซ่บหลาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
จริงๆแซ่บหลาย
หนูทำ จะมันจะ
มื้อนี้กี่แสนคะ
600,000ปะหกหรือแปดเนี่ย
600,000ร่ำรวยสวยเก๋
600,000เนาะ
ใช่600,000
600,000
1,000 บาท
เออ หรูหรู
พอดี1,000
600,000 เก๋ๆ
จะขายอ่ะจะขายราคาถูกๆเพราะว่าไม่ได้เช่าอันเช่าร้าน
เออแต่ราคาไม่แพง
ราคาอันบ้านราคาตามท้องถิ่นถ้าไปร้านอื่นก็จะประมาณหลักล้าน
อืม โอ้โหหลักล้านเลยเนาะ
ใช่ๆก็ที่เราไปนั่งกินทามารีนก็เป็นล้านเนาะ
ล้านกีบ
เป็นล้าน
แต่จะไม่อร่อย
พี่ดูรวยมากเลยพี่มาซื้อของที่เนี่ย
แต่จะไม่
จ่ายเงินแสนเงินล้านทุกวันเลยอ่ะคุณน้อง
แต่จะไม่อร่อยเพราะเขากินเค็มแล้วก็เผ็ด ที่นี่จะเป็นเจ้าของร้านครัวเองเลย
อ
อืมื
ม
บอกเขาทำอร่อยนะหมดเลยกินหมดเลยเห็นไหม
เจ้าของร้านอันเคยทำงานอยู่ที่โรงอัน
โอ้
โรงแรมอ่ะอมตะกะ
อามันตะกะ
อมันตะกะ อมันตะกะ
ก็เลยออก
แล้วออกอาหารไวด้วยนะคะไม่ช้าด้วย
เออ
ไป
แป๊บเดียวออก
ทำคนเขาทำคนเดียวเหรอ
ทำคนเดียว
โอ้เก่ง
ไว
เก่งเนาะ
มากเลย
ทำอยู่คนเดียว
ประมาณ 20-30อย่างจะเสร็จภายใน10-20
เหรอ
นาทีเพราะว่า
จ้ะ
ไวมาก
ใช่เก่งจริงๆพี่ก็ว่าเขารันธุรกิจได้ดีมากขอบคุณค่ะ
เก่ง
เป็นเมียเขา เมียเจ้าของร้าน
อืม
เป็นเมียเจ้าของร้านที่
เอ
ภาพแรกเลยนะ
อคนนั้นคือเจ้าของร้าน
ปีใหม่มาเด้ออยู่ดีมี โดยขอบใจหลายๆไม่ใส่ผงชูรสเคยทำให้คนไทยทานแล้วโดย
จะบอก
พอที่บ้านก็บ่ทำบ่ใส่ผงชูรสอยู่แล้วอาหารทำบ่ใส่
จะบอกว่าทำกับข้าวอร่อยมากค่ะ
ให้ขอบใจเคยทำมันที่โรงแรม5 ดาวมาก่อนโรงแรมอมันตกะ
โอ้เก่งอร่อยมาก
อร่อยมากแล้วออกกับข้าวได้เร็วมากประทับใจมาก
ขอบใจ โดยขอบใจหลายๆขอบใจเด้อ
จ้าเดี๋ยวมาใหม่
ขอบคุณนะคะ
โดยโอกาสหน้าพบกันมาอยู่ดีมี
ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณค่ะอร่อยค่ะ เออ ไป
อืมกับข้าวอร่อยมาก
ไปเดิน
โดยขอบใจ
อร่อยหมดเลย
อร่อยมากค่ะ
แล้วภรรยาเขาทำทุกอย่างเพื่อลูกค้า
โอ้ดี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 
เออ เออ
มาถูกร้านแล้ว
<laughs>
ขอบใจขอบใจขอบใจ
เขาก็ดีใจใหญ่นะ
ราคาไม่แพงด้วยค่ะ
แมนแมนเป็น family price friendly price
อืม เออ นี่เจ้าของร้านนะ
โดย
เจ้าของร้าน
ขอบใจขอบใจขอบใจ
ขอบคุณนะคะ
โดยขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อ
ค่ะ ค่ะ
Enjoy your stay โอเคโอเคขอบใจขอบใจ
<chuckles> ขอบใจหลายว่าไป
เพื่อน